สวัสดีค่ะ FC ไปรยาเพจไปรยา ไลฟ์ครั้งแรกแล้วก็ไม่รอใครใครมาทีหลังก็ค่อยมาติดตามดูเอาโอเค ขึ้นกับบ่ดีไม่ได้ยินเสียงบ่บุ อ่ะสวัสดีค่ะอ่ะไม่รอใครโอเค <laughs> บ่เคยเอ่อไม่เคยไลฟ์โอเคไหมคะเสียงได้ยินไหมคะ เสียงได้ยินไหมคะเย่แม่มาแล้ว ไม่เคยไลฟ์นะคะเป็นครั้งแรกแล้วก็ไม่รอใครนะคะอีกสองนาทีค่ะ สองนาทีจะโฟนอินชะนีที่ได้ เอ่อหนึ่งหมื่นสี่พันเข้าห้อง วี ไอ พี ฟรีคำไหนคำนั้นที่จริงเนี่ยก็ติดตามเธอตั้ง เอ่อเป็น อาทิตย์หนึ่งแล้วเธอไม่ยอม ออนนะคะแล้วก็ไม่รับโทรศัพท์ยังก็เลยว่าจะสละสิทธิ์ให้คนใหม่โอเค เสียงคอยค่ะแม่ อาเบาด้วยค่ะได้ยินบอตอนนี้ อา test เสียงก่อนนะคะเป็นครั้งแรกที่ไลฟ์ไม่เคยไลฟ์มาก่อนแล้วก็ไม่รอใครค่ะอีกหนึ่งนาทีนะคะจะ โฟนอิน ถึงชะนีที่ได้รับรางวัลแล้วก็จะมาพูดให้ฟังหมดทุกเรื่องอันนี้ไม่อัดฉีดนะคะเป็นไลฟ์ธรรมดา ได้ยินค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะโอเคเดี๋ยวโทรโทรก่อนเลยนะคะโทรนะคะใครมาทีหลังก็ มาติดตามเอานะคะไม่ไม่ได้ยินเหรอคะ อ้าวอ้าวอ้าวอาทีมงานบอกว่าไม่ได้ยินควักมือไวๆอยู่ว่าบ่ได้ยิน ผู้หนึ่งว่าได้ยินผู้หนึ่งว่าบ่ได้ยิน วันนี้นะคะก็จะมาพูดว่า ให้ฟังถึงเรื่องของเอ่อ คนที่ได้รับ ทุนเพราะว่าส่วนตัวแล้วนะคะได้รับทุนของรัฐบาล มาตลอด ตั้งแต่สมัยเรียนเพราะว่าเป็นคนเรียนดี เรียนดีอาจจะเชียวบ้างแรดบ้างแต่ว่าการเรียนนี่ไม่เคยขาดตกบกพร่องเพราะเป็นคนหัวดีมากค่ะ ดังนั้นวันนี้ก็จะได้รับโอกาสนั้นแล้วก็ขอมอบโอกาส ทุน ให้เข้า วี ไอ พี ฟรีหนึ่งท่านโอเค โอเคเดี๋ยวเราโทรเลยนะคะใครมาทีหลังมาฟังนะคะ เน็ตเตา ฉายพี่มนเน็ตเน็ตไผ่เน็ตข่อยบ่ค่ะ เพิ่มเสียงโทรศัพท์ค่ะแม่ นี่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 หูฟังอยู่อยู่ปากฉันเลยเธอไม่ได้ยินเหรอคะ คุณไม่ได้ยินกันเหรอคะ ก็ต้องเพิ่มตรงไหนคะ ได้ยินไหมคะ เลิศค่ะแม่โอ้ย อันนี้ก็บอกเน็ตเนาคนนี้บอกเลิศค่ะแม่ ปุ่นปูค่ะ โอเคโทรแล้วนะคะฟังนะคะ ได้เลยซูซี่ได้ยินกันบ่บาดเนี่ย ได้ยินชัดมากผู้นึงว่าเสียงคอยผู้นึงเสียงชัดมากอะโทรแล้วค่ะ ฮัลโหล
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอ่ะเดี๋ยวรอให้เพื่อนเพื่อน test เสียงก่อนไม่รู้ว่าได้ยินเสียงหรือเปล่าอ่ะคนนึงบอกชัดมาก อ่ะอ่ะลองพูดเลยค่ะ คุณคุณอะไรนะคะคุณคุณลลิตาเนาะใช่ไหมคะที่ที่เราที่เราติดต่อไปก็คือว่าพยายามติดต่อลลิตาแล้วแต่ว่า
สวัสดี ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ่อ เอ่อหายไปอะค่ะคุณคุณไม่รับโทรศัพท์เป็นอาทิตย์อะค่ะคุณไปไหนนี่
ค่ะเฟิร์นว่าช่วงนี้เอ่อเป็นช่วงเกี่ยวเกี่ยวข้าวก็
โอ้ลงแขกเกี่ยวเข่า
กำลังสีข้าว
ลงแขกเกี่ยวเข่าก็เลยบ่รับโทรศัพท์บ่มีคืน
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อโอเค เสียงชัดบ่เดี๋ยวเดี๋ยวถามท่านผู้ชมกันเสียงชัดใช่ไหม
ค่ะ เอ๊ะเอ๊ะ
อะทีมงานเสียงเสียงเสียงน้องเขาชัดไหมโอเค
เสียงชัด
อ่าโอเคเอ่อก็ยินดีด้วยนะคะลลิตาที่ได้รับอ่ะเสียงหล่อจังเลยทำไมทำไมรูปเธอหน้าหวานหวานเธอเธอเป็นอะไรยังไงนี่
ขอบคุณค่ะ
หน้าเธอหวานมากเลยนะในรูปน่ะ เธอเป็นอะไรคะเนี่ย
ค่ะ เป็นกระเทยค่ะ
แรงค่ะ กระเทย
เป็นกระเทยค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้น่ารัก
ขอบคุณมากเลยนะคะแม่
แต่เสียงหล่อนะเธอถ้าเสียงผู้ชายอย่างนี้ฉันฉันไปเลยนะ
ค่ะ
แต่ว่าโอเคเพราะว่าเห็นหน้าเธอหวานเนาะเออที่ที่เลือกลลิตานะคะคือว่าอ่าเดี๋ยวฟังแม่ชี้แจงก่อนเพราะว่าเอ่อคลิปเอ่อไอโพสต์ที่ให้ให้เม้นนะคะก็คือว่า
ค่ะ
ให้เม้นว่าไอผู้ชายเด้า เราหรือว่าคุณชนีเนี่ยครั้งล่าสุดเนี่ยและผู้ชายหายไปหรือว่าตกหลุมรักเรายังไงนะคะให้ชี้แจงและปรากฏว่าชนีเนี่ยตอบมาได้ชัดเจนแล้วก็เป็นที่น่าพึงพอใจมากประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แต่ทีนี้เนี่ยมีอันนึงที่สะดุดตาเดียนก็คือว่า
ค่ะ ค่ะ
เออเป็นหนูนี่แหละหนูหนูบอกว่าอะไรนะหนูบอกว่าเออไม่ได้มาตั้งใจจะมาเอารางวัลเข้าห้อง วี ไอ พี หมื่นสี่
ใช่
ไม่ได้มาแย่งใคร
ใช่ค่ะ
แต่ว่าอะไรนะหนูว่าเออ เพราะว่าหนูหนูได้หลักสูตรของคุณแม่ไปหนูหนูไม่ได้เป็น วี ไอ พี แม่นะแม่จำได้ว่า วี ไอ พี แม่มีกระเทยแค่สามท่านเองนะ และหนูหนูเป็นใคร
ใช่ค่ะ
หนูหนูไปเจอเพจยังไงอะไรยังไงคะ
ได้ค่ะก็ก็คืออย่างนี้ค่ะอ่าหนูเล่น Facebook อะค่ะเล่น Facebook ทีนี้ก็มีคนแชร์ใน Facebook ค่อนข้างเยอะช่วงหนึ่งนะคะที่มีข่าวทีนี้หนูก็เลยเข้าไปดูอุ๊ยผู้หญิงคนนี้ คำพูดคำจาแบบหนูชอบคนคนอีสานคนพูดอีสานพูด
โพสต์ไหนไปจี้จุดหนูครับโพสโพสโพสต์ไหนไปไปจี้ไปจี้จุดคะ
โพสต์ที่บอกว่า ที่จุดหนูก็คือตรงที่ว่าหนูเป็นกระเทยใช่ไหมคะแม่หนูเป็นกระเทยแล้วหนูว่าก่อนหน้านี้หนูเคยไปเดทกับผู้ชายเคย
ค่ะค่ะ
เดทกับผู้ชายฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยก็โดนเขาเอาฟรีเย็ดฟรีเอาตรงๆเลยเนาะก็คือเย็ดฟรี
มันเด้าหนูฟรีเลยเหรอคะเขาเขาเด้าฟรีเหรอคะ
แบบ ใช่ค่ะ
ทำไมอะคะ
ใช่ค่ะเน่าฟรีคือ
ทำไมเด้าฟรีไงคุณคุณนัดกันแบบว่าไปเด้าฟรีเหรอคะหรือว่าหรือว่าเออคุณคุณคุณเห็นว่าเขาหล่อหรือว่าต้องการความรักหรือว่าอะไรคุณมองหาอะไรคะถึงถึงว่าลงเอยได้ว่าถูกเด้าฟรีคะ คุณมองหาอะไรกันคุณแชทกันเหรอคะหรือว่าไง
ถูกต้องค่ะหนูว่า หนูมอง หนูแชทใช่ค่ะหนูก็เล่นแอปพลิเคชันทั่วไปนั่นแหละครับตามแอปต่างๆทีนี้หนูก็อ่าหนูจริงๆหนูต้องการความรักหนูก็คือหนู อ่าหนูต้องการความรักความ
ต้องการความ
คือหนูคิดว่าเออผู้ชายผู้ชายคนนี้โอเคหน้าตาดีนะแล้วก็เขารู้สึกว่าเขาแบบ
เออ
เออเขาเขาน่าจะแบบว่าโอเคคุยกับเราตอนที่เขาคุยกับ
เห็นรูปเขารอเอ่อเห็นเขารอเกี่ยวกับอันเกิดความจินตนาการว่าเขาสิหลงรักข้าวหรือแบบใดอะไรยังไงมันสิบอก
ใช่ ค่ะ
holiday เป็นสิเขาชวนไป holiday บอกค่ะหรือแบบใด มีบอมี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 
ใช่ค่ะเขาก็พาเขาก็มา
มีชวนไป holiday
ค่ะ ค่ะเขาก็ชวนหนูไปไปเขาก็มาหาหนูที่เมืองไทยนี่แหละค่ะมาหาหนูทีนี้ก็พาหนูไปเที่ยวอาทิตย์หนึ่งพอไปเที่ยวเสร็จทีนี้เขาก็
ค่ะ
อ่าก็อยู่ด้วยกันตั้งอาทิตย์หนึ่งแล้วเจ็ดวันทีนี้เราก็มีอะไรกันนะคะก็โดนเย็ดโดนอะไรตามภาษา
เบิดมือซุมือ ซุมือเลย
ใช่ค่ะ
ฟิฟินทุกวันใช่ไหมคะภายในเจ็ดวันฟินทุกวันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ เย็ดทุกวันเย็ดทุกวันค่ะด้วยความที่เราเป็นกระเทยด้วยเนาะแม่เราเป็นกระเทยทีนี้อ่าเราก็รู้สึกแบบว่าใช่เราก็รู้สึกแบบว่าเอ้ยเขาคงจะรักเราแหละมั้งเพราะว่า
โอ้โหแรงดี ค่ะ
แต่ทุกวันนี้โลกมันว่าเนาะฝรั่งเขาก็เอ่อเปิดกระเทยเปิดอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วเราคิดว่าเออเขาเขาคงจะรักเราจริงนะอะไรอย่างเงี้ยด้วยด้วยที่เราไม่รู้เราก็เลยไป
ค่ะ ก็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 น่าก็น่าจะรักกันจริงนะเพราะว่าตั้งตั้งหนึ่งอาทิตย์เนาะใช่ไหมเพราะว่าหนึ่งอาทิตย์เนี่ยมันเป็นอะไรที่เรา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 แสดงความฟินแสดงความรักออกมาได้เยอะอะเนาะ
ใช่ใช่หนูก็คิดอย่างนั้น
โอเคเขายังดีอยู่ใช่ไหมหนึ่งอาทิตย์นั้น
ใช่ค่ะเราอยู่ด้วยกันตลอดเวลา หนึ่งอาทิตย์นั้นเขาก็ยังดีค่ะเขาก็ดูแลเราทุกสิ่งทุกอย่างเขาก็ take care เราทุกสิ่งทุกอย่าง
ค่ะ เออ
ค่ะก็ได้การนอนอยู่ด้วยกันกินด้วยกันหัวเราะด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วพอพอสักพักหนึ่งเขาก็กลับประเทศเขาไปพอกลับประเทศเขาไปเขาก็เงียบหายไปตอนนั้นเขาเงียบหายไปเลยนะคะคือเงียบหายไปหนูก็เลย
ค่ะ เขาเดาเขาแล้วเขาหนีเลยบอก ตาย
ใช่ค่ะคือเขาก็ไม่ติดต่อเราส่งข้อความไปเขาก็ไม่ค่อยอ่านไม่อ่านแล้วก็ก็ไม่ค่อยตอบอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยแบบผิดหวังมาก
ตายทีมซื้อ ตาย
ทีนี้หนูก็เลยแบบโอ๊ยทำยังไงดีวะหนู
เฟลแห้งไอไอแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยไหมอะพูดตรงๆเลยค่ะลูกสาวเกิดขึ้นบ่อยไหมคะตั้งแต่ตั้งแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มมาสายฝอเนี่ยเริ่มเริ่มมาชอบผู้ชายต่างชาติได้ตั้งแต่ตอนไหน
หนูแบบท้อมากใช่
กี่ปีแล้วเริ่มเริ่มมาชอบเนี่ยหรือว่าเพิ่งเพิ่งเป็นเทรนด์ใหม่สำหรับตัวเรา
ก็ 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 ก็หนูหนูออกจากงานค่ะเดี๋ยวหนูเท้าความนิดนึงนะคะหนูออกจากงานออกจากงานเสร็จทีนี้หนูหนูก็ตกงานเนาะหนูก็เลยแบบ
ค่ะ
โอ๊ยไม่รู้จะยังไงก็เลยเราด้วยด้วยที่เราเป็นกระเทย
ค่ะหาที่พึ่ง ค่ะ
ใช่เราก็หาที่พึ่งเราโอ๊ยเห็นเพื่อนเขาได้ผัวฝรั่งกันหนูก็โอ๊ยใจหนึ่งโอ๊ยฉันไปหาผัวฝรั่งกันบ้างดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีหนูก็เลยไปหนูก็เลยเล่นแอปพลิเคชันดาวน์โหลดมาเล่นเหมือนคนทั่วไปเขาเล่นกันก็ดาวน์โหลดเล่นแอปพลิเคชัน
ค่ะ ค่ะ
พอเล่นเสร็จปุ๊บก็ได้ได้นัดเจอเจอกับผู้ชายคนนี้แหละค่ะเขาก็เออเราก็คิดว่าเออเขาหล่อเขาเขาคงจะแบบว่า take care เราได้อะไรอย่างเงี้ยเขาจะมาเขาก็แชทว่าฉันจะมาหาเธอที่เมืองไทยหนูก็ไปด้วยความที่เราไม่รู้เราไม่เคยแบบ
อืม
เดินสายนี้เลยเราก็ไปด้วยความที่เราความใส่ซื่อเราเราก็คิดว่าเออเขาคงจะรักเราจริงอะไรอย่างเงี้ยครับพอเราไปแล้วก็ ไปแล้วเราก็รู้สึกแบบว่าเออเขา take care ดูแลเราเขาก็เออเราก็เลยแบบเออในแต่เขาก็ดูแลเราแล้วแล้วเขาก็คงจริงจังกับเราเราก็เออ
อ๋อก็เลยเออแต่แต่ทีนี้เนี่ยเหตุการณ์แบบเนี้ยเนี่ยตั้งแต่คุณเข้ามาสายฝอเนี่ยคือ
มีอะไรกันเย็ดกันนู่นนี่นั่น ใช่ ค่ะ
คือมันยังไงแชทกันไปแล้วก็ไปนัดกันไปทำอะไรกันอย่างนี้เหรอคะแล้วก็บ่บ่อยบ่อยบ่อยไหมคะแล้วเขาเคยให้เงินให้อะไรไหมหรือว่าเคยดูแลอะไรไหม
ค่ะ ก็เขาก็ดูแลแบบว่าเขามาที่เมืองไทยคือเขาก็
อ๋อพาอยู่พากินดีอยู่แพง
พาอยู่พากินฟรีอะไรใช่อยู่แพงอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ไปตามเขาเนาะหนูก็
อ๋ออันอันนี้ขอชี้แจงไว้ก่อนนะคะเพิ่มเติมบางทีหนูอาจจะรู้แล้วแหละแต่ว่าขอชี้แจงว่าเวลาเขาพาอยู่กินแพงนี่นะคะคือว่าทำความเข้าใจไว้นิดนึงตรงที่ว่า เวลาผู้ชายไปเปิดโรงแรมแพงๆนี่ก็คือไม่ได้ไปเกี่ยวกับคุณนะคะแล้วก็กินแพงคือคุณไม่กินเนี่ยเขาก็ต้องพาชะนีคนอื่นกินอยู่ดีและก็ที่โรงแรมแพงๆนี่ก็คือเขาชอบนอนแบบนั้นอาจจะได้แบบว่า
ค่ะ ค่ะ
เอ่ออะไรล่ะบริษัทจ่ายให้อย่างนี้นะคะคือเขาไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกับคุณไม่ได้
ค่ะ
take care กับคุณมันไม่เกี่ยวกันดังนั้นเนี่ยชะนีเนี่ยอย่าอย่า
ใช่
อย่าสะดิ่งอย่าอย่าสะคิดว่าอยู่ดีกินแพงถ่ายรูปหรูลง Facebook อวดหมู่ซึ่งอ่ะจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้อะไรเลยแม้กระทั่งแก้วใบเดียวในโรงแรมคุณไม่สามารถเอากลับบ้านได้นะคะคุณผู้ชม
ค่ะ ใช่ค่ะหนูก็ด้วยด้วยที่ความที่เราไม่รู้เนาะเราก็คิดว่าแบบเออฝรั่งเขาให้เกียรติเราเราก็ไปตามภาษีภาษาเราเราก็ไป
เป็นสันอืม อ๋อเขาให้เกียรติอ๋อรู้สึกว่าเขาให้เกียรติ
ใช่ รู้สึกว่าเขาให้เกียรติแต่จริงๆแล้วก็คือพอสุดท้ายแล้วเขากลับไปเขาเราก็รู้สึกผิดหวังเราก็โอ๊ยจะเอายังไงดีอะไรอย่างเงี้ยเรา
โอ้ก็ว่าเขาให้เกียรติอืมเออ
ใช่ค่ะเราก็คิดว่าเขาให้เกียรติเราพอเขากลับไปจริงๆแล้วเขาก็
อืม
เขาก็อ่านไลน์บ้างไม่อ่านไลน์บ้างก็
ฝรั่ง
หายไปเลยก็เริ่มเงียบไปเลย
ฝรั่งซัวกะไร แมน
ใช่ทีนี้หนูก็เลย
เป็นซี่เออและและและแล้วทีนี้นะโอเคเออพอพอพอทีนี้ถูกเลือกเพราะว่าที่เลือกก็เพราะว่าเออเธอเห็นเธอบอกว่าเธอได้เงินใช่ไหมยังไงอะไรคะเพราะว่าเออเห็นเห็นเม้นต์มาบอกว่าสูตรคุณแม่อะไรเพราะว่าเธอไม่ได้เป็น
อ๋อ ค่ะ
วี ไอ พี เธอได้สูตรฉันมาจากไหนใครบอกเธออะไรยังไงคุณไปขโมยมาจากไหนคะฉันจะแจ้งตำรวจจับค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะคืออย่างนี้ค่ะคือตอนแรกหนูหนูก็นี่แหละผิดหวังอะไรอย่างนี้แล้วใช่ไหมแล้วก็มีมาวันหนึ่งมีมาวันหนึ่งก็อ่ามีมีเขาแชร์กันในโซเชียลค่ะใน Facebook
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หนูก็ไปเจอเพจเขาก็บอกว่าเนี่ยผู้หญิงคนนี้นะชื่อปรยาห้าพันเดชหนูก็ไป
ค่ะ
search ดูเขาก็แชร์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 ต่อๆกันใช่ไหมคะหนูก็ไปเจอแล้วหนูก็หนูก็
ค่ะ
เฮ้ยผู้หญิงหนูก็สะดุดคำพูดของของของ อ่ามาดามว่าเอ๊ะทำไมรู้สึกเขาพูดโดนโดนจุดเรามากจุดตรงที่ว่าโดนหลอกเด้าฟรีโดนเย็ดฟรีเขากลับไปแล้วเขาก็หายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่แบบว่าเฮ้ยมันจริงๆว่ะมันประสบมันมันเจอกับตัวเราจริงๆมันไม่ได้แบบว่า
ค่ะ
มันไม่ได้แบบว่าเป็นการที่คือต้องต้องยอมรับว่ามาดามอ่ะเขาเขา เขาเก่งก็คือเขาแบบว่าเขาผ่าน โดนน้ำร้อนลวกมาก่อนเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราก็ยังไม่เคยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบว่า
น้ำร้อนลวกเลยเปล่ะคะ น้ำร้อนลวกเลย
ใช่ถึงขั้นน้ำร้อนลวกแล้วเราก็ไปเจอแล้วเอาเราก็สะดุดคำพูดว่าเฮ้ยพี่เขาพูดแบบว่า โดนใจเราอ่ะพูด
อ๋อและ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 ทีนี้เป็นเป็นเป็นไงแล้ว
แบบว่า ฝรั่งมา holiday เขาเตรียมที่จะจ่าย
อุ้ยตาย Someone else is calling the person you are trying to call. ตายละสายเขาบ่แล้วงานโทรไปก่อนฝรั่งซัวหลายแม่นค่ะคุณคุณจินตนาฟังก่อนแป๊บหนึ่งคือจะสรุปให้ฟังก็คือว่า ให้ให้น้องเขาเนี่ยเพราะว่าเขาเป็นผู้โชคดีไงด้วยความที่ว่าเขาเป็นกระเทยและทีนี้เนี่ยไอ้ความเป็นกระเทยเนี่ยก็ถูกตอกย้ำตอกอะไรเยอะแยะที่จริงในในคอร์สก็มีนะคะกระเทยสักเอ่อ มีมีสามท่านนะคะมีมีสาวเพศสองสามท่านแล้วทีนี้ตอนแรกเขาหดหู่ในชีวิตเขามาก เพราะว่า ด้วยความที่เขาคิดว่าเขาไม่สมบูรณ์แต่ด้วยความที่มาเห็นเพจปยาเพราะว่าปยาเนี่ยเน้นถึงความที่ว่า เราทุกคนจะมีปมด้อยเตี้ยดำขาวจอยพร้อมแห่งกระซามทุกคนก็ต้องมีคนที่หักเฮานั่นก็คือเฮาต้องไปถึงตาต้องใจต้องมีสเปคหนึ่งคนอย่างเช่นไปยาจอยพร้อมแห่งเขาสิแปลอาหรับนี่ก็บ่ได้เพราะว่าอาหรับมาคนอวบอ้วน มีเนื้อมีหนัง นะ และที่นี่นี่เฮาก็ต้องหาคนที่มักสเปคแบบเฮาบ่รับเดี๋ยวจะตัดออกจากทุน บ่รับโทรศัพท์ก่อน มีคนโทรหาเขา อ่าขอบคุณค่ะโอ้คืองามแต่ไฟ อ๋อขอบคุณค่ะ อ่ามีคนโทรมา อ่ะอ่ะ เอาโทรมาแหละรับของเราก่อน อ่ะสวัสดีค่ะกรุณาปิดปิดโทรศัพท์ปิดขึ้นเอ่ออะไรอ่ะจะ อย่าให้คนนอกโทรมาฮัลโหล
ใช่ค่ะหนูหนูเมื่อกี้มีคนโทรมา
ผู้ชายอย่าเพิ่มค่ะอย่าเพิ่มอย่าเพิ่ม
ค่ะได้ได้ค่ะขอโทษค่ะ
คุยเอาไปงานก่อนเอาผู้ชายผู้ชายต่อต่อคิวสิคะ เอางี้แล้วแล้วทีนี้น่ะเอ่อแล้วแล้วทีนี้ไปเอาสูตรมาจากไหนเอาเอาให้จบ
ค่ะ
สูตรน่ะเพราะว่าเธอไม่ได้อยู่ใน
ค่ะ ค่ะ
วี ไอ พี ใช่นะ
ค่ะ ใช่ค่ะตอนแรกหนูก็นั่นแหละที่หนูบอกไปเลยก็คือหนูเจอในโซเชียลใช่ไหมคะแล้วก็มีพักหนึ่งหนูก็ไปเจอพี่คนหนึ่ง
ค่ะ
อ่าเขาก็ไปเม้นเม้นคำตอบแม่อะไรอย่างเงี้ยหนูก็เห็นเขาแชร์แล้วเขาก็มีความคิดดีหนูก็เลยทักพี่เขาไปว่าเฮ้ยพี่พี่พี่เสียคอร์สเหรอเอออะไรอย่างเงี้ยหนูหนูก็เลยไป contact อ่ะพี่เขาก็เสียเงินจ่ายค่าคอร์สของมาดามทีนี้หนูก็เลย
อ๋อเขาเป็นวี ไอ พี ของฉันอยู่
ใช่แล้วหนูก็เลยหนูก็เลยไปคุยกับพี่เขาทีนี้หนูก็เลยแบบว่าเฮ้ย รู้สึกแบบ อ่าพี่เขาก็ให้คำแนะนำหนูว่าเอ้ยเนี่ยหนูก็เล่าให้เขาฟังว่าหนูเคยเจออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะคุยไปคุยมาเราก็เลยสนิทกันพี่ก็เลยแบบด้วยด้วยที่ว่าเราก็ตกงานด้วยแล้วเราก็เราไม่รู้จะทำยังไงอ่ะแม่เราเราไม่รู้จะทำยังไงอะค่ะหนูก็เลยแบบอ่าพี่เขาก็เลยเอ็นดูหนูเขาก็เลยช่วยเหลือหนูทีนี้เขาก็เลยให้คำปรึกษากับหนูให้ให้อ่าน
ค่ะ อ่าฮะ
อ่านคอร์สอ่านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก่อนหน้านี้หนูก็
เขาให้สูตรอะไรไปเอาตรงๆเลยเขาให้สูตรอะไรเธอไปเขาขโมยสูตรอะไรฉันไปให้เธอ
ค่ะ เขาก็
สูตร สูตรอะไรที่ที่เธอเม้นที่เธอเห็นเอ่อเม้นเกี่ยวกับเอ่อขอเงินได้นี่เธอขอเงินได้เหรอ
เขาก็เขาก็แนะนำมาว่า ตอนแรกหนูหนูไม่ได้ขอได้เลยนะครับทีนี้หนูก็เลย อ่าพี่เขาก็แนะนำให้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 พูดประมาณนี้ให้พิมพ์ประมาณนี้ไปหาผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยหนูก็เลยหนูก็เลยพิมพ์ไปหนูก็ได้สูตรจากพี่เขานี่แหละว่าเธอลองส่งคำนี้คำนี้คำ
เออ ผู้ชายประเทศอะไรที่เธอส่งไปประเทศอะไร
คำพูดประมาณนี้ครับ อ่าประเทศที่หนูคุยนะคะก็จะมีอ่าประเทศ ยูเครนค่ะแล้วก็ประเทศอ่าดูไบค่ะ
ยูเครน ยูเครนกับดูไบ
ใช่
โอเคเธอเธอส่งเธอส่งไปแบบที่พี่เขาบอกเหรอเพราะว่าเห็นเห็นเห็นเธอเห็นเห็นเธอบอกว่าเธอได้เธอได้เงิน
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะหนูก็ได้เงินทีนี้พี่หนูก็เลย
ทำไมดูตื่นเต้นมากคะเป็นเงินเป็นครั้งแรกเหรอคะผู้ชายให้เงินหรือว่าอะไรคะดูละลิละลีมากตอนเขียนมานะคะ
ใช่ค่ะหนูแบบหนูหนูอึ้งมากแม่หนูแบบหนูเอาตรงๆเลยนะคะหนูโคตรอึ้งเลยคือหนูไม่เคยไม่เคยไม่เคยได้เงินจากผู้ชายเลยอ่ะแม่เข้าใจไหม
ป้า
ไม่เคยได้เลยอะค่ะ
ค่ะ
ทีหนูก็เลยแบบเฮ้ยมันได้จริงๆว่ะแล้วเขาก็
งืดคักงืดแน่
แล้วเขาก็ใช่เขาก็เลยส่งเงินมาให้หนูจริงๆหนูก็เลยแบบเฮ้ยเกิดมายังไม่เคยได้เงินเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีๆพี่เขาก็เลยแบบอยู่ดีๆ แค่ใช้แค่วาทศิลป์แค่ใช้แค่คำพูดในการสนทนากับเขาแค่เนี้ยอยู่ๆคือได้เงินมาผู้ชายยอมโอนเงินมาให้หนูแบบหนูคือแบบ คือแม่เข้าใจว่าคือแบบเราไม่เคยไม่เคยที่จะได้เงินจากฝรั่งไม่เคยที่จะได้เงินจากผู้ชายเลยอยู่ๆเขาให้เงินเราอะไรอย่างเงี้ยมันมันเป็นสูตรที่แบบ
ค่ะ
โอ้ยมันอะไรที่แบบเซนซิทีฟนิดนึงแต่ว่ามันก็ง่ายใช่หนูแบบโคตรดีใจมาก
ป๊าดอ่อนซ่อนศาสตร์นำ บัดบัดบัดที่นี่อันอันสู้ขอเงินผู้ชายเนี่ยสู้เอาสูตรไปเนี่ยเอาพอขอเงินแล้วทีนี้เอ่อ
ค่ะ
อะไรนะที่บอกว่ายังไม่เคยได้เงินเลยขนาดไปอยู่ด้วยกันอันอันนี้แต่ว่าอันนี้เธอได้เงินโดยที่ยังไม่ได้เจอกัน
ใช่ค่ะ แล้วก็มีมีสองอย่างนะคะเคสก่อนหน้านี้ก่อนที่คนหนึ่งที่เขาไปแล้วอะค่ะไปคือคือเขาได้กันกับหนูที่เขามามา
ค่ะ
holiday กับหนูนะแล้วเขาก็หายไปเลยแล้ววันหนึ่งหนูก็เลยส่งข้อความไปหาเขาเขาก็เลยอ่านอ่านเขาก็เออเขาก็ตอบกลับเรามาพอตอบกลับเรามาปุ๊บหนูก็เลยใช้ใช้วางยาใช้สูตรของของมาดามเนี่ยค่ะส่งให้เขา
ค่ะ เออ สุรักเอาสูตรไปใส่เออ
ส่งให้เขาส่งให้เขา ทีนี้สักพักหนึ่งเขาโอเคเขาส่งเงินมาให้หนูคืน
บ่เสียง บ่เสียเงินลักสูตรกูไปใส่
ส่งมาให้ ใช่ เขาก็เลยให้ให้ให้เงินหนูมาทีนี้ หนูหนูแบบหนูก็อึ้งมากเอ้ย ทำไมมันได้จริงๆวะปกติคือแบบไม่น่ามันไม่มันไม่น่าคือมันไม่น่าเชื่อว่ามันจะได้แต่มันก็ได้อะคือผู้ชายเขาก็ยอมโอนเงินมาให้เรา
<laughs> มันมันก็แปลกเนาะเพราะว่าเพราะว่าบางทีเนี่ยที่ที่แม่ที่แม่สอนคนเพราะว่า
ใช่
เอ่อบางทีเนี่ยทำอ่าคิดนะว่าคนคนเรานี่ก็ก็มีหลายแบบเนาะนักเรียนก็มีหลาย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 อย่างแตกต่างกันก็ไม่เหมือนกันอย่างเช่นว่าที่เลือกหนูเนี่ยนะหนูฟังไว้ก่อนเพราะว่าหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือหนูเป็นคนที่แบบว่าขนาดไม่เข้าคอร์สอะแล้วหนูเอาแบบว่า เอาแบบอะไรอะเอา trick อะ trick ที่ว่าแชร์กับพวก
ค่ะ
วี ไอ พี แล้วทีนี้หนูก็ไปสืบเสาะไปเสาะหาเพราะว่าด้วยความไม่มีเงินเนาะก็เข้าใจแต่ทีนี้หนูเอาไปใช้แล้วก็ตามแบบฉบับอ่ะมันก็ได้เงินแล้วทีนี้ก็ก็คือดีใจเพราะว่า
ค่ะ
วี ไอ พี ก็มีหลายคนที่แบบว่าโอ้ควรจะเป็นแบบนั้นแล้วอุไม่กล้าขอหรอกค่ะหนูจะพูดแบบนี้ได้เหรอคะแบบนี้ก็ได้เหรอมาดามอย่างนี้
ค่ะ
เป็นต้นก็คือว่าทีนี้นะมันก็สอนกันไม่ได้นะคะเดี๋ยวทีนี้น่ะเลือกหนูเพราะว่าหนูฟังแล้วก็หนูสามารถขนาดยังไม่ได้ถึงถึงมาดามเลยหนูยังสามารถไปขอเงินผู้ชายได้ก็คือว่า ก็เลยอยากให้โอกาสหนูตรงที่ว่า หนึ่งหนูเป็นสาวสองแล้วก็ อาจจะ คิดหดหู่ในใจนะตั้งแต่ตอนแรก
ใช่ค่ะ
เพราะว่าอาจจะคิดว่าไม่มีใครชอบเราหรอกอะไรอย่างเงี้ยก็คือหลายอย่างรวมกันและทีนี้เนี่ยก็เลยอยากให้โอกาสหนูได้เติบโตมากกว่านี้เพราะว่าหนึ่งถ้าชะนีที่ได้สูตรที่ขอเงินผู้ชายไปนะคะก็คือว่าหนึ่งทั้งวันทั้งคืนนั่งขอเงินผู้ชาย
ค่ะ
อย่าลืมว่าเงินเนี่ยทำให้คนหลงระเริงได้ เงินทำให้คน เปลี่ยน ไฮโซหน้าบาน
ค่ะ
ข่มขู่คนอื่น แอคกินเที่ยวทั้งคืนทั้งวันเพราะว่าผัวให้เงินดังนั้นในชะนีไทยที่ตกอับเนี่ยส่วนมากก็คือประเภทนี้ประเภทที่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ฟุ่มเฟือยนะคะจะกลายกลายเป็นคนฟุ่มเฟือยดังนั้นเนี่ยที่เห็นอยู่ก็คือว่าหนูกำลังดีใจเนาะหนูลลิตาเนี่ยกำลังดีใจว่าว่าได้เงินได้ทองทีนี้น่ะก็เลยอยากให้หนูได้เรียนรู้ในสิ่งต่างๆต่อไปนั่นก็คือว่าสมมุติว่าเราได้เงินแล้วเนี่ยการบริหารเงิน
ใช่ หนูดีใจมาก ค่ะ
การบริหารความรักการบริหารเสน่ห์ของเราให้มันมีความมั่งคั่งที่ยั่งยืนไม่ใช่ว่าได้แค่เงินตอนนี้นะถ้าได้แค่เงินตอนนี้หนูก็จะแบบว่า
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยแหละแลดไปวันๆและหนูก็จะ
ใช่
เอ่อไม่มีไม่มีความมั่นคงนะดังนั้นก็เลยให้โอกาสหนูเข้ามาเนาะหนึ่งหมื่นสี่พันที่จริงคอร์สนี้ปิดไปแล้วแต่ว่าก็จะมอบให้หนูเลยแล้วก็หนูก็จะเป็น
ขอบคุณมาก ค่ะ
หนึ่งในสี่เพราะว่าหนึ่งมันมีแค่สามคนในในคอร์สที่เป็นกระเทย แล้วก็หนูก็เป็นหนึ่งในสี่แล้วก็อยากสานฝันให้
ใช่
ให้หนูเนี่ย ได้เห็นมองเส้นทางชีวิตใหม่ที่มันปลอดภัยนะคะแล้วก็ไม่ตกเป็นเหยื่อ
ค่ะขอบคุณแม่มากๆเลยนะคะ
อย่าให้เขาเดาต่อไปนี้เดาฟรีสิบ่มีอีกแล้วเป็น
หนูแบบดีใจแค่
FC ไปยาให้เขาเดาฟรีนี่คือจบค่ะแล้วก็ไม่ต้องมาอะไรกันเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ถือว่าถือว่าแย่มากๆที่ถูกเดาฟรีไม่ได้ว่าผู้หญิงแย่นะถือว่าเราเนี่ยไม่ฉลาดพอที่จะให้เขา take care เรา
ใช่ ค่ะ
เราต้องมีคำพูดคำจาที่มันดีๆ ใช่กับมาดามพิธีสวัสดีค่ะคุณจันทิพย์อ่ะโอเคค่ะเดี๋ยวใครที่มาไม่ทันเนาะเพราะว่ามันเป็นช่วงที่คนทำงานกันดังนั้นก็
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
ให้มาดูย้อนหลังก็ได้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวรออีกทีก็จะจัดไลฟ์สดแต่ว่าก็จะให้เป็นแบบตอนกลางคืนเพื่อนๆจะได้ดูเพราะว่าวันนี้เนี่ยแสงไม่ค่อยเข้าแสงไม่ค่อยมีเห็นไหมฉันมาฉันฉันใช้โคมไฟเนี่ย <laughs> โอเคค่ะโอเคเอ่อเดี๋ยวก็จะแอดไปแล้วก็
ค่ะ
ให้หนูเข้ากลุ่มแล้วก็ แพ็กเกจเต็มเหมือนเดิม ก็คือว่าหาแฟนให้เหมือนเดิมเนาะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะแม่หนูรู้สึกดีใจมาก
เมื่อ โอเคค่ะโอเคค่ะขอบคุณนะคะลิลลิตาแล้วก็หลังจากนี้นะก็คือพยายามสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการทำตัวให้ปลอดภัยนั่นก็คือพวกใช้ถุงยงถุงยางอะไรนี่อย่าให้ขาดเลยทีเดียวนะเดี๋ยวช่วงหน้านะถ้าเกิดได้ไลฟ์สดก็จะบอกวิธีว่า
ค่ะ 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 ได้ค่ะขอบ
มีเซ็กยังไงให้ปลอดภัยเพราะว่าบางทีเนี่ย บางทีเนี่ยมันมันคนมัน มันมีหลายอารมณ์มันมีหลายรูปแบบแล้วบางทีปฏิเสธไม่ได้บางทีผู้ชายไม่ใส่ถุงอะไรเงี้ยปฏิเสธไม่ได้ก็คือเรื่องเซ็กทั้งหมดจะมาแชร์ให้ฟังโอเคนะคะ
ได้ค่ะคุณแม่ขอบคุณ มากนะคะ
take care นะคะลูกสาวแล้วเจอกันนะคะว่าที่
ค่ะ
วี ไอ พี คนใหม่ว่าที่ชะนีขอเงินเป็นแล้วก็จะพัฒนาไปถึงว่า
ค่ะ ขอบคุณมากขอบ
เด้าให้ดีเด้าแบบมีการศึกษาเด้าแบบประหยัดเด้าแบบ professional สวัสดีนะคะลูกสาวจุ๊บจุ๊บ
ค่ะสวัสดีค่ะจ้า
ยินดีด้วยนะคะกับคุณลลิตาให้เข้าฟรี บางคนที่ไม่มีเงินเข้านะคะได้แต่ว่าเออมองไกลๆโอเคคุณอาจจะเป็นผู้โชคดีก็ได้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็คือ เอ่อด้วยความที่เป็นนักเรียนทุนมาแต่ไหนตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วก็ใช้เงินรัฐบาลนะคะไปนู่นนะคะ เขาส่งไปเรียนไหนก็ไปเรียนก็คือกินภาษีรัฐบาลมานานแล้วตอนนี้อยากจะ ทำอะไรคืนสู่สังคมบ้างนั่นก็คือเรื่องนี้โดยตรงสำหรับมาดามไปรยาเรื่องอย่าให้ฝรั่งเด้าฟรีจบ ชื่นชอบมากขอบคุณค่ะคุณจันทิพย์เดี๋ยวจะพยายามเก็บเงินเข้าคอร์ส บางทีเนี่ยถ้าเกิดเรามีความมุ่งมั่นนะ บางทีเนี่ยไม่ต้องใช้เงินเข้าก็ได้เดี๋ยวลองดูติดตามเพจได้ว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมให้เพื่อนๆได้ได้แบบว่าเออ ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นแล้วก็อีกอย่างเนี่ยเรื่องคอร์สเนี่ยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีอะไรมาแจกกันเยอะๆเลย ก็กดติดตามไปแล้วกันไม่ต้องไม่ต้องอะไรมากมายอาจจะแชร์อาจจะอะไรก็ได้เป็นวิทยาทานเนาะได้บุญร่วมกันนะคะอันนี้เป็นครั้งแรกแล้วก็ เดี๋ยวจะพยายามมาไลฟ์ให้เยอะแต่ช่วงหน้านี้ก็ต้องฮอตมากๆเลยนะอาจจะมีจัสตินบีเบอร์มานั่งเคียงข้างแล้วก็มา <laughs> ให้สัมภาษณ์อะไรพิเศษพิเศษก็ได้โอเคไหมคะ ขอบคุณค่ะไปแล้วหิวข้าวมาก ตอนนี้ตอบคำถามแบบอยู่ประเทศอะไรคะตอนนี้มาดามอยู่อยู่ประเทศไทยค่ะตอนนี้ชอบมาดามค่ะตามคุณแม่มานานเลยคุณแม่เป็นผู้นำที่ดีแนะนำลูกดี ลูกๆดีมากค่ะ มันต้องแนะนำได้บางเทือนี่เพราะว่า จะมาเอาหลักสูตรอะไรในหนังสืออะไรแบบว่าผู้ใหญ่สอนเด็กนี่มันไม่ได้มันก็ต้องว่า เรามีเอ่อ ชั่วโมงบินดีๆสูงๆแล้วก็เด็ดๆมาคุยให้เขาฟังเขาถึงจะฟัง นะคนสมัยใหม่แล้วเดี๋ยวนี้ชะนีไทยกับฝรั่งสมัยนี้มันไม่เหมือนสมัยก่อนความอดทนคนไม่ก็ไม่เท่ากันไม่มีความอดทนแล้วค่ะทีนี้ จะมีโอกาสเข้ากลุ่มมาดามไหมคะคุณมายุรีตอนนี้หล่อนก็ติดตามไปก่อนค่ะ เดี๋ยวจะเปิดโอกาสให้แล้วก็ให้ความรู้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้แต่ว่าการที่จะว่าไปขอเงินเป็นรายบุคคลอะไรอย่างเงี้ยดิฉันต้องทำการบ้านให้พวกเธอ ดังนั้นมันก็ต้องใช้เวลา สรุปก็คือว่าก็ต้องอยู่ใน วี ไอ พี แต่ว่าถ้าข้างนอกก็คือว่าจะให้วิทยาทานแบบนี้เสมอแต่ไม่มากไม่นานเดี๋ยวจะเบื่อและไม่ดูกันบางคนนี่อินเทอร์เน็ตยังไม่ได้เติมเลยค่ะหมดแล้วค่ะ อยากได้เมียรวยๆมีไหม เฮียไกลก็มาเฮียไกลพ้นภัยอยากได้เมียรวยๆเดี๋ยวจะมาสอน ขอบคุณนะคะ จากพ้นจากชีวิตที่เป็นควายชีวิต เดี๋ยวก็ให้ความรู้เดี๋ยวก็พ้น บางทีเนี่ยมันก็อยู่กับความพึงพอใจเราด้วยเนาะบางอย่างเดี๋ยวจะมาสอดแทรกทุกเรื่องทุกอย่าง ตอนหน้ารับรองแซบแล้วก็จะนัดกันให้เป็นเรื่องเป็นราวเพราะว่าตอนนี้อาจจะมีแบบว่าชาวบ้านที่อยากดูอยากสอดรู้สอดเห็นเกี่ยวกับมาดามไปรยาอยู่แต่ว่าเอ่อทำงานอยู่นะคะไม่สามารถมาดูไลฟ์สดได้ก็คือจะมาติดตามมาแล้วก็แชร์ค่ะแชร์ไปค่ะ ก็คือจะนัดนะคะช่วงหน้าจะด่าก็ด่าจะมาชมก็เข้ามาชมเดี๋ยวจะนัดเป็นเวลาพร้อมกันโอเคสวัสดีครับคุณปยาสวัสดีครับคุณนัท ไปแล้วค่ะ ไม่ช่วยเซ็กหนูไม่มันเลยแฟนฝรั่งช่วงหน้านะคะคุณเข้มเข็ม เสียดายมาช้าไม่ต้องเสียดายค่ะมาติดตามติดตามอ่านติดตามดูคลิปย้อนหลังนะคะบ๊ายบาย กดปิดมองได้บาทนี่ กดปิดมองได้ค่ะ กดปิดไลฟ์สดฉันตรงไหนนี่เธอ ฮะ ปึกหลาย กดตรงไหนคะอ่ะ finish นี่เหรอ